เขาคือต้นตำรับมีเสียนะครับ แล้วก็มีร้าน coffee แต่คือหมู่บ้านตรงนี้แบบสวยมากๆนะครับ เขาอยู่ใกล้กับ ภูเขา นะครับ แล้วบรรยากาศมันดีมากๆเลย แต่แล้วเขาก็มีทางเดินขึ้นไปข้างบน ก็จะมีเก้าอี้นั่งนะครับ แล้วก็ชมวิวภูเขา สวยมากๆ นี่อันนี้ก็คือทางเข้าหมู่บ้านนะ แต่เป็นภาษาจีนนะครับ ไม่แน่ใจชื่อหมู่บ้านอะไร แต่สวยนะ มีขายของขนมนะครับ แล้วก็มีบริการตัดผมเลยนะคุณดูดิ นี่มี แถวเนี้ยมันคือแบบพื้นที่ราบสูงที่เขาเป็นเขาเรียกอะไรพวกชนเผ่าทิเบตนะครับเขาก็จะมีเนี่ยให้เช่าชุดแล้วก็แต่งตัวแบบเป็นชนเผ่าทิเบตนะครับเนี่ยทั้งสองข้างทางก็จะมีของขายเยอะแยะหมดเลยครับ นี่แหละ เออ เนี่ยสวยปะเอ๊ะบริการเช่าเอ้ยขายเสื้อชุดนะครับ เป็นชุดจีน แล้วก็ชุดพื้นเมืองที่เป็นชุดพื้นเมืองทิเบตนะครับสวยสวยมาก เนี่ยขายของ แต่ว่าทางเดินเนี่ยมันเดินขึ้นอันนี้อะไร นี่อาหาร เฮ้ยเนื้อ เนื้อจามรีที่เมื่อเช้าที่เรามากินอร่อยดิเดี๋ยวไปดื่มกาแฟกัน โหแต่ข้างในแม่งสูบบุหรี่กันแบบอันนี้เยอะมากเลย เอ๊ะ coffee นี่เขามีแอปพลิเคชันนะ คิว สี่เก้าสี่ เราสแกนผ่าน Alipay โอเค ได้แล้วนะครับเร็วมากเร็วมาก เรียบร้อยนะครับจ่ายผ่าน Alipay ไปไปกัน เอ้ยถังขยะใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ <laughs> เฮ้ยมันมีโซนนั่งข้างหน้าด้วยนะ เนี่ยแต่ว่าเก้าอี้ไม่พอแล้ว ผมว่านั่ง เนี่ยคือถ้าเกิดได้นั่งข้างหน้าเนี่ยชิลมากๆครับเฮ้ยนี่ตัวอะไรจำมารีไหม นี่เอ้ยแกะแกะ <laughs> พอเลี้ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปทำอาหารมา อืม อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวลองชิมดูนะลองชิมดูนะ เฮ้ยผมสั่งถูกเลยว่าอันนี้มันคืออเมริกาโน่นะครับไม่หวานแล้วก็เย็นนะผมสั่งถูกนะ อืม อร่อยสิบห้าหยวนนะครับ ที่นี่คือทันสมัยมากๆคุณมีแค่โทรศัพท์มือถือแล้วก็คุณมีตังค์หรือบัตรเครดิตนะครับก็สามารถที่จะมาสแกนสั่งซื้อสินค้าที่นี่ได้นะครับเมืองจีนเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยสุดยอดสุดๆแล้วอเมริกามีจีนก็มีนะครับแล้วก็สะดวกสบายมากๆไป